อ๋อ เลาะเบิ่งเห็ดขอนเนาะ
แม่นครับนี่ครับ
อ่อนอยู่เด้จ้ะ
ออกจั่งใดเนาะ
เลยออกตอนไหนเนาะนี่ป่ะนี่
โอ้ยเบิดงามอีกเนาะ
จ้า
โอ้ย ดอกงามครับโอ้ยนี่อีกดอกนึงครับ เปิดโถ่
จุ่มสวยๆ
โอ้ย คือรูปหัวใจตัวนั้นเมื่อกี้
งามอยู่เนาะ เห็ดองนกหรือว่า คู่บ่าย
แพ็คคู่เลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เข้ามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผม
ทางที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะจ้า
แม่นครับผม
วันนี้พอกันวันที่สามแล้วนะเนาะ
แม่นครับผม
สามธันวาคมปีหกหกแล้วจ้า เมื่อกี้ก็พอกิ๊กพาเขาไปหาเห็ดคือเก่าจ้า
ปี แม่นครับผมมื้อนี้มาปีนภูเด้อครับผม มาเล่นหลังภูจองครับผมมื้อนี้
จ้าขึ้นหอดภูขึ้นหอดเขาอีกเนาะจ้า
แม่นครับผม
ลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กจ้าบนหลังภูหลังเขาเนี่ยจะมีหยังเห็ดหยังแน่จ้ะไปกันจ้า
ไปกันครับผมไปลุ้นนำแม่กิ๊กอีกคือเก่าครับมื้อนี้ว่าสิมีเห็ดหยังเกิดใหม่ๆขึ้นมาบ่ครับไปครับผม เอาขึ้นมาหลังภูดอกแรกแหกมันเป็นเห็ด
อะไรเนาะ
นาแลครับผม แต่ก็ให้ หลายก็บ่หลายดอกครับเนี่ยมึงแต่ก็บ่ฮู้ครับผม โอ้
กำลังขึ้นมานะ
ยกำลังขึ้นมาครับผม อ่ะ ขึ้นมีจูมอยู่เนาะ
จูมทั้งสี่จูม
เป็นบ้านนี่สิ
ไม่หน่อยจ้ะ
เข้ามาที่
นี่จ้ะ เพิ่นได้ขัง
นี่ปะ
อืม เอาตรงปกไว้นี่
งามอยู่ตัวนั้น
เพราะว่าเพิ่นช่วยอยู่นะ
อู้ขายาวดีเนาะ
จ้ะ
อู้ขายาวดีแฮงเนาะ
พี่เอ้ย มันก็เกิดบ่ที่ปานใดเนาะ
เกิดห่างๆ
เกิดห่างแท้ปลาลางคือเกิดหลาย
ตัวนี้
องนกหน่อย
องค์หน่อยนี่ดิอยู่แต่ใบตองอยู่มัน จุ่มมัน
ดอกนี้เอาอยู่บ่
เป็นเถอะเอาบ่ได้อยู่ เอาบ่ได้
อ่อนอ่อน ขายาวเนาะ เห็ดแดงลังสามเลยเนี่ยเพิ่นดอกใหญ่พุ่นข้างอ้ายพี่อีกดอกนึง
ว่ามันแดงกอเนาะ
พอคิดว่าแต่แดงกอบ่แม่นเด้อจ้ะ
แดงซ้ำอุ้ยดอกงามแฮง
แดงหลังช้ำพุ่นได้ดอกนึง ดอกหลาเพิ่นว่าคือบ่ใหญ่คือหมอ
<laughs>
จ้ะ อือแดงหลังซ้ำเนาะ
ดอกใหญ่ครับ
ดอกใหญ่แฮงจ้ะ พี่เฮ็ดก่ออ้าย เป็นแนวนี้เนาะ ก็ดอก
นี่เพิ่นมันเฮ็ดก่อ
มันกินเพิ่นบ่
แม่นนะ
ท้องขาวดีเนาะ
แม่น โอ้
ผึ้งหวานชมพู
เหลือแต่ดอกเนาะ
จ้าขาไม่ได้ได้แต่ดอก
โอ้
อืม
ออกนกกำลังออกบ่เนาะแม่กิ๊ก
คือสิแม่นละอ้าย
นะ
บ่หลายปีนั้นน่ะเฮาเก็บอยู่ภูสองตาเนาะ
แม่ อืม
ขาใหญ่เนาะ
ขาใหญ่แต่ขาบ่ปอด
จ้ะ
อืม
กำลัง
กำลังย้อนครับ
เขาออกจนว่าละเนาะเพิ่นกำลัง
อืม
เห็ดองนกหรือว่าเห็ดหนานวล หรือว่าเห็ดหยังก็อ้ายกอมนเขาเอิ้นเนาะ
เฮ็ด แม่นแล้วแต่ผู้สิเอิ้นครับบางคนก็เอิ้นเห็ดเป่า
เห็ดกอมน เพิ่นเอิ้นเห็ดหลังแหล่ใหญ่เนาะ
แม่น
แต่ว่ารสชาติเพิ่นนี่หวานค่ะ เพิ่นจะบ่บ่แข็งคือเห็ดกอเนาะบ่กรอบคือเห็ดกอเนาะ
แม่นนุ่มครับ
น้อง
เอาเขาห่มเห็ดกอครับผม นี่ครับ อืมบานสวย
อืม ท้องขาวอยู่เนาะ
แม่นครับ จุ่มอีก
จุ่มกัดคือบ่ใกล้เคียงกันแท้คือบ่ใหญ่ๆเครื่องกันเนี่ย
อืมกำลังพ่นดินขึ้นมาครับ
จ้ะ
อ่าอีกดอกนึงครับผม
ยังบ่หลายปานใดเนาะแดงกอก็ได้เนาะพี่ดอกน้อย
แม่นครับ อืม
จ้ะ อีกดอกจ้ะ
อุ้ยงามอยู่ตัวนี้
งามเลยอ่ะ
อุ้ยงามอยู่ครับ
คุณคุณคุณอีกดอกนึง
เสร็จแล้ว
โอ้ย
โอ้ครับผม
มันฝังเลย เนาะคุณอีกดอกนึง
บอก
เออ
เอายังหลงเหลืออยู่ครับผม
เก็บดอกนี้ตาเนี่ยเป็นดอกไม้แล้วเด้ ไม่ไปไหน
โอ้โห ดอกนี้ ลด
อยู่คนละมุมเลยใช่ป่ะดอกว่าไง
ลดลงเนาะ
แต่สายตาของแนมเห็น
แม่นอยู่ฝ่าเรื่อง
แม่นหมูดูดหรือแม่นหยัง
แม่น
ว้าย ดอกนั่นจ้ะ
ดอกนี้งามอยู่เนาะ
งามจ้ะ จ้ะ
มีแต่รุ่นตุมุติมิเนาะมื้อนี้
จ้ะ
ดอกนี้งามสุดๆของมื้อนี้ครับ
ใบตองว่างไว้ให้เนาะ
แม่นครับ ดอกนี้ก็ยังงามอยู่ครับ กำลังพอดีครับ
จ้ะ เฮ็ดเป็นโตเฮ็ดก่อ
โอ้ยหนุ่ม
โอ้ยบ่ได้เลยอ่ะ
เอาบ่ได้ได้ ได้ดอกหนึ่ง
เพิ่นขึ้นล่านะพี่น้องท้องเพิ่นขึ้นล่าเนาะ
เนาะ แม่นครับ
ถ้าแบบนี้
อุ้ยงามแม่งครับ
ดอกจ้ะ
จูมดีเนาะ โอ้แข็งแกร่งขนาด
น้ำขี้ดินเขาขา
โอ้ย คือลูกหัวใจตัวนั้นไม่กิ๊ก
งามอยู่เนาะ
น่านี่แหวง
หัวใจบ่าย
<laughs>
ดอกจ้ะ
โอ้ยขาหมุกเนาะ
ขาอวบเนาะ
ดอกหนา
ดอกน้าขาอวบจ้ะพี่น้อง
เอาบัดนี้ครับ
มันนี่สิได้กับเต็มตาบ่เนาะพี่น้องเฮ็ดหายากอย่างหน่อยเนาะ
แม่นครับ พอฝนตกเรียงกับดินเย็นครับผม
จ้ะ
อ่ะลุ่นน้ำกันไปครับผมมื้อนี้ คือออกมาคิดโอ้ยดอกงามตัวครับ
เพิ่นบังไว้ให้เนาะ
แม่นดอก
เฮาขึ้นผู้มากกับเพิ่นลงเมื่อหลายคนล่ะจ้ะพี่น้อง
เอาชมพู่ดอกนี้ขึ้นลงทั้งแข้ง มีแนวมาเตะเพิ่นนั่นนี่เนาะ เป
ปาด
ิด กระเดืออีกแล้วครับ
มุมเก่าเนาะ
พุ่น โฮมเก่าครับ
เต็มกำ
ดอกบักใหญ่อีกครับบานนี้ วนซ้ำหนาไม่กิ๊กเลยครับ
อืม
<laughs> แบบดอกมือก่อนมือหลายๆมือเนาะ
แม่นจ้ะยังอีกอ่ะ
ผมนี่ดอกใหญ่ดีเด้ครับ ชุดก้อนๆมาก็ไม่กี่กระดอกพี่น้อง สองสามดอกนี่ก็
อุ้ยมีมดรีนด้วยนะนั่นข้างเจ้านั้นระวัง
คักอยู่เด้ครับ เออ
กัดเจ้าเด้อ
สวัสดีครับทองนี่ขาวๆอยู่ครับผม
จ้ะ จ้ะ
เอ้ย
จุ่มเพิ่นก็มีอ่ะ
ใช่ละ โอ้
เป็นที่จั่วเลย
นี่ครับ เปิดเถอะ
จุ่มสวยๆเนาะ
แม่นครับ
จ้ะเฮ้ย
แบบงามเลย
สวยมาก อีกดอกหนึ่งจ้า
ผมเก่าเนาะ
แม่นจ้ะ
ป้าดดอกนี้ครับ
มาเป็นมือเดียวนึงเนาะ
แม่นครับ
บานคักแน่ น้องดำ
โอ้เบิ่งดอกดำเนาะ
จ้ะ
เพิ่งเขากำแล้วครับ
ใหม่ๆสวยๆเลยจ้ะ
ออกมาอีกเนาะ
จ้ะ คู่บาย
แพ็คคู่เลย
พึ่งดำข
แบบงามๆเลยู
พึ่งดำคู
คู่เป็นตาย้านบ่
อีกน้องดำหนึ่ง
โอ้ตัวนี้บานงามอยู่เนาะ
แคนดีจ้ะ ว้าว
ผึ้งเข้ากำเนาะ
จ้ะ
ผึ้งดำหรือผึ้งเข้ากำนั่นแหละครับ
งามเลยจ้ะท้องเพิ่นก็ได้
อุ้ย เอาพอได้เล่มอยู่ครับผม โอ้ยแดงสำครับผม
เฮ็ดแดงหลังสามบ่อะ
แม่น
ดอกใหญ่งามเนาะว่ามันเฮ็ดกอเนาะ
แม่น
กำลังสิไปเห็นอีกค่ะ ดอกนี้เพิ่นกำลังเกิดใหม่ค่ะตะปูตะปิอยู่ค่ะ
อือ อืมแดงสำก็อยู่นำกันเนาะ
ด้วยกัน
กับ
หอมเดียวกันจ้ะ
ผึ้งดำ
จ้ะ กำลังเริ่มซอแซเนาะ
แม่นครับ
บ่ทันหลายเลยจ้ะพี่น้อง
โอ้ย ดอกงามครับ เห็ดกอพี่น้องนี่ครับผม
จ้ะ ยังอีกไอ้ทั้งหลายนะ
โอ้ยนี่ดอกนึงครับ
อืมขาเข้ามาอยู่พี่
ขากับดอกบ่ตรงเนาะ
เนาะบ่อยู่กลางดอกเนาะขา
โอ้ดอกงามๆเลยครับ
โอ้ยขากรอบ
กำลังตะเปาะขากรอบดีเนาะ
แม่นจ้ะคุณหักไว้ก่อน อ๋อ เลาะเบิ่งเห็ดขอนเนาะ
แม่นครับนี่ครับ ออกจั่งใดเนาะ
อ่อนอยู่เด้อจ้ะ เลยออกตอนใดเนาะนี่ป่ะนี่
แต่ว่าเบิ่งขอนมันน่ะก็บ่เห็นเนาะ
แม่นจ้ะเบิ่งหลายๆขอนผ่านมาก็บ่เห็น
นั่นครับ
อ่อนเด้อจ้ะ
อ่อนๆครับ พู้นครับไปพู้น ได้
ได้แกงอยู่เด้นี่เนาะ
แกงหนึ่งนะครับ
ได้อ๋อหน่อยๆอยู่จ้ะ
อ๋อเจาะๆ <laughs> นี่ครับ
แต่ดอกบ่สวยปานใดเนาะ
แม่น
บ่สมบูรณ์ปานใดเพิ่น
ถูกฝนนะครับ
ฝนห่ำ อันนี้ค้อนอันนี้เนาะอ้ายเนาะค้อนซี่
อืม คอนซี่ครับ
ค้อนแคนคือบ่ทันเห็นหรือเพิ่นเก็บก่อนเฮาบ่เพิ่นขึ้นมาของเก่า
บ่ต้องเกิดแนวใดเด้อ เพราะว่านั่นม่วนที่เกิดมานำกันเป็นดำๆเขานะ
นี่เนาะเพิ่นว่ายไปเลยเนาะ
มัน แม่นครับบ่แม่นรอบสองแท้ครับออกหย่อน
ลอยออก
ๆลอยออกเลย
เอ้ย ปาด กี่แดง
นั่นครับดอกอันเพิ่นออกหมดก่อน
เอาหมดก่อนเห็นเพิ่นเอาพร้อมกันตัวนี้ไปเพิ่นว่ายไปเลยเนาะเลยเนาะ
แม่น
ว่ายไปหลายเติบเลยจ้ะ
ไป
ก็ได้กำหนึ่ง น้องดำ
อื้อหือ
อืมแขนดิน
เปื้อนดินเลยเนาะ
จ้ะ
อืมเห็ดโกดอกงามแฮงครับ
โอ้ยขานอ้วนเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นๆครับ
ปีอีกไอ้ดอกนึง ว้าวสอง
เอาสอง
<laughs> ก็ดีแท้
บ่เห็นหนึ่งเห็นสองเนาะ
นี่มีแถม
กำลังโพดินครับผม
ว่าบอกว่าหนึ่งมีสองเลยมีแถม ยังอีกดอกหนึ่งมันคิดแนมเห็นอยู่เป็นแปดนะ อะโตมองเพิ่นดูดพี่น้องเอ้ย
นี่ครับหมูสิมีแนวแถมอีกอยู่ครับนี่ คือหมูเห็ดหมู
ได้เกาอยู่ดอกพี่น้อง
<laughs> ผลครับผลิตมูลเบิดครับ อุ้ยแบบงามอีกเนาะ
จ้า
นี่ครับ
ยังอีกหน่อยเนาะ
แม่นครับ
จ้า
แบบงามครับผม ปื๊ด ปาดนี่อีกดอกนึงครับผม
ยังก็งามเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับ อือหือ
ขี้เข็นอีกได้ดอกหนึ่งคันบ่ผิดพลาด นี่ไง
โอ้บ่ผิดพลาดนี่กิ๊ก
ของแท้อยู่เนาะ
ของแท้อยู่แม่นอยู่
ของแท้
เป้าหมายบ่เคลื่อน
ของแท้เด้อบ่คือบ่กิกเด้อ มาเคลียร์ใบตองเอาหวาน
เอาหลังแหล่เนาะครับ อืม
ตาเหล่
สาวแหล่บ้านนา
เหล่บ้านนา
หูงามๆครับผม
เลม่วงม่วงจ้ะ ดอกหนึ่ง สวยๆเลยจ้ะ ทองขาว เปิ่นเวิน
นี่ครับผม
อู้สามผลบ่
สามบ่
สามแล้วอ่ะ
โอ้สามอีหลี อืม
แอมเห็นแค่สองเนาะเก็บขึ้นได้สามเนาะ พี่ ดอกน้อยเพิ่นจ้ะ พันเขาสีปานไหน
โผล่ไปเรื่อยๆอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
ทางบ่หนาครับผม นี่แหล่นึงครับผม
พี่ก็
พอดอกจุ่มๆเนาะ
แม่นจูบ่ค่อยมีบ้านเพิ่นก็ยังบ่หลายหย่อนๆ
เนาะ
หมูดุดคักหลายบ่มันคิดว่า พี่พี่อีกดอกนึง อีกเครื่อง
เนาะโอ้เอา แต่แค่นี้เนาะบานเพิ่นก็บานแข็งอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
บานงามอยู่
ตาแหล่เพิ่นจะแข็งดีอยู่ดอกเป็น มาดิ จุ่มจ้ะ เอา จุ่มจุ่มลมก็มีตัวนี้
<laughs> สงสาร
มีลม นี่ก็บอกเอาได้ดอกเดียวจ้ะ
ปาดดอก
มีลูกตัวนี้เอ้ย
เอานี่
มีน้อง อืมขับพัก
<laughs> แม่คำเหลือมมันเล่งอีกเด้อเด้อครับ
แต่หาโมงเสาร์อยู่คือบะเลงไว้แถวมาเนี่ย
จังหวะเด้
คือสิเที่ยงแล้วบ่อ้าย
ใกล้เลยแหละ
โอ้แม่ปูป่ะเนี่ย จ้ะ
เอ้ย
ดอกไงเนาะ
แม่นครับ
สาวเหล็กจ้า มันก็แม่งกิน ดอกนี้ไม่เอา พูดดอกพี่
เอา
หมดหมดไอ้หมด
หมดขั้นเลย
หมดขั้นบ่
หมดบ่ขั้นแต่คนขั้นนี่แหละมันกัด
แม่น โอ้ย
อืม
โอ้กี่ขั้นบ่มันกัด
โอ้ยหมดคนขั้นเอามันหมดหมดขั้น
โอ้ย
เอาหน่อย เร็วๆ ไม่กิ๊ก
เร็วอยู่ใช่หรอคือจังมันกี่เขียนจูมพุ่นเด้พุ่นเด้ นี่จ้ะ สักครู่
เอาหลังเลยครับ หาทางไว้ลงเมื่อแล้วครับพี่น้อง หาน้ำทางเมื่อครับ
สีดอก
นี่ครับ แม่งคำก็เลยมันเร่งคือเก่าครับผม ไปไม่กิ๊ก
ก่อนสิบเร่งแห้งกว่านี้เนาะ
แมนครับก่อนมันจะมันเร่งนักกว่านี้หาน้ำทางเมื่อครับผม จนกว่าจะหอดรถคือเก่าครับผม ยังอ่ะ
สาเล็กจ้า แข็งดีหน่อยเนาะ
แม่นครับ อืม
แข็งเลยเลยนี่ แต่ก็แข็งคือเก่า ดูดิ แข็งอยู่เนาะ
แม่น
ท้องกับขาวอยู่จ้ะ
ขาวดิน ขาวดินกับแกงแสบด้วยครับช่วง
แม่นจ้ะ โอ้
ปลายฝนต้นหนาวนี่เนาะ
แม่นจ้ะ
แดงน้ำหมากหรือว่าแดง
แกงหนาพระหลานไอ้
แดงนาพระลานเนาะ
แม่นจ้ะ
โอ้ยนี่ดอกนึงครับงามโอ้ยตาขาวจนพูนเนาะ
หนาดีเนาะ จ้ะ หนาดีเนาะ
ขาวดินดอกน้อยๆก็สอนมาเนาะ
แม่นจ้ะ บ่กี้พอเล่มข้าวดินทางลงมาพี่น้อง
<laughs> แกงแซ่บๆด้วยครับ พอพักเก็บผักด้วยพี่น้องบ้าน เก็บเห็ดไปนำเก็บผักไปนำเนี่ยครับหนอนงามๆเลย
สวยมากเลยค่ะ เอาตัวนี้เอาตัวสวยก่อน
โอ้ย <laughs>
<laughs>
เอาตัวบสวยก่อนบ่
สวยนี่ต้องได้อยู่แล้ว
นี่ครับโอ้ยหยอดเหลื่อมยุบๆด้วยครับ
พอดีกินเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นผักเบือกก็เริ่มโป่งใบแล้วครับผม
จ้ะ
โป่งหยอด อืม อืมผักติ๋วพี่น้อง แต่เก่าเพิ่นบ่ค่อยปลงเด้
หายากเลยเนาะ หายากเลยค่ะยามนี้
โอ้ตูดเพิ่นหักทีละเมื่อกี้นี่
ต้นเพิ่นหักเพิ่นเลยปลงเนาะ
แม่น
ยามนี้
นี่ครับเก็บผักติ๋วไปนำครับมื้อนี้ ไปใส่แกงเห็ดแซ
มื้ออื่นส่งเห็ดแล้วเนาะ
่บๆแม่นครับ
สิส่งมื้ออื่นเด้อจ้ะ ของโฟมฮอตตามาเนาะ
นี่ครับ
สวยๆ
มื้อวังจังบ่
พรุ่งนี้วันจันทร์
อ่า
ส่งเห็ดค่ะ ผักติ๋วนี่อาจจะได้บ่ครบคนเด้อค่ะเพราะว่าก็บ่หลายปานใดเนาะ
แม่นครับ
แต่ออบแอบแน่ล่ะค่ะ
ไปครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พากลับบ้านแล้วครับผม เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับผมมาเบิ่งผลงานกับแม่กิ๊กครับผมนั่งเศร้าเมื่อยอยู่พุ่นครับผม นี่ครับผลงานมื้อนี้ครับผม ขึ้นภูไปจะได้ครับมื้อนี้เมื่อยขนาดครับพี่น้องแต่ว่าก็ใครในได้เฮ็ดอยู่ครับผม นี่ครับ
วันนี้ผลงานของเรามื้อนี้ก็ มีเห็ดแดงกอ ไปเนาะ
แม่นครับผม
มันได้ตาหนึ่งค่ะพี่น้อง มาเบิ่งไกลๆอ้ายว่ามีเห็ดหยังแหน่
นี่ครับผม
ก็ได้เห็ดแดงกอเห็ดนาแล เห็ดองนกกำลังเริ่มเห็นเนาะมารอบก่อนเราบ่เห็นเลยเด้อจ้ะพี่น้อง มารอบนี้เห็นเริ่มมีจ้ะแต่ก็บ่หลายค่ะพี่น้อง
แม่นครับ
เห็ดผึ่งสีชมพูได้ดอกหนึงจ้าแล้วก็ได้เห็ดผึ่งขาวกำประมาณหลายดอกอยู่จ้ะ
ก็เน้นๆก็เห็ดก่อนี่แหละครับ
จ้ะเห็ดกอกับสาวแหล่เนาะมีแน่พอได้เก็บเห็ดกอ
แม่นครับผมข้าวดินก็เล่มมาหน่อยๆครับผม
เห็ดกอนั่นหลายกว่าสาวแหล่อยู่บ่จ้ะค่ะ
อันตัวนี้เป็น
กระต้านี่ เห็ดคอนเด้อจ้ะพี่น้องสาว
ได้อ้อหนึ่งครับผม
จ้า ได้แกงหนึ่งค่ะพี่น้อง
นี่ครับผม
เพิ่นกำลังออกหรือเพิ่นออกจังไดก็บ่ฮู้คือกันจ้ะสิมาจอบเรื่อยๆอยู่ค่ะพี่น้อง กับผักเนาะ
ครับผมตัวนี้เป็นผักไอ้
ผักเหมือดจ้า
แม่นครับผม
ผักเหมือดกับผักติ้วค่ะ
ผักเหมือดเอาไปลวกกินกับป่นปูป่นปลาครับผม
จ้า สำหรับ ผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะวันที่สามธันวาคมเมื่อกี้ก็พอกิ๊กพาขึ้นภูจองนะคะ ผลงานเฮากับหมานตาหนึ่งจ้ะพี่น้อง ตานี่เป็นผักกับเห็ดบดขอนเนาะ
แม่นครับผม
แม่กิ๊กก็พ่อกิ๊กก็ฝากไว้นำอีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนำจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าจ้า ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้า ทั้งที่โทรมาคอมเมนต์มา ทุกช่องทางล่ะค่ะ ขอบพระคุณหลายๆจ้าที่เขามาให้กำลังใจพ่อกิ๊กกับแม่กิ๊กจ้า สำหรับคลิปวันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กฝากไว้เพียงซ้ำนี้จ้าเอาไว้พอกันไม่เมื่อนะว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพิกัดใดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กขอตัวกลับบ้านก่อนจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกผู้ทุกคนครับผม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับผม
ยังขี้หน้า
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจคือเก่าครับผม ขอบพระคุณหลายๆครับที่เข้ามา เบิ่งช่องแม่กิ๊กพาลุยครับผม ขอบคุณครับผม กลับบ้านครับผม